Self Breakthrough สัมมนาที่โอมจะพาคุณไปก้าวข้ามข้อจำกัดตัวเอง 4 คืนเต็มๆ ด้วยศาสตร์ที่โอมเรียนมาทั้งหมดในชีวิตครับ ไม่ว่าจะเป็นการสะกดจิตบำบัด NLP และก็ coaching ครับ โดยผมครับ โอมหรินจงเจริญรัตน์โค้ชและเทรนเนอร์ที่มีโอกาส train คนมาแล้วมากกว่าหมื่นชีวิต หลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรที่เปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลจริงๆ อย่าเชื่อผมครับ ลองฟังจากเสียงคนที่เขามาเรียนดีกว่าครับว่าเขารู้สึกคุ้มค่าขนาดไหน ตั้งใจฟังครับ
มันเหมือนกับเป็นค่อยๆเจาะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถึง insight มนุษย์จริงๆว่าเราทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรชุดคำถามนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ work แล้วก็ดีมากๆนะครับสามารถเอาไปใช้งานกับทีมงานหรือองค์กรเราได้เลย
ผมแบบเปลี่ยนไป ค่อนข้างเยอะฮะมันแบบรู้สึกดีมากเลยครับรู้สึกแบบผมไม่รู้สึกอย่างนี้มานานแล้วอ่ะ appreciate มากครับ
ขอบคุณมากที่มาเติมเต็มในส่วนที่สามารถเอาไปช่วยคนอื่นได้อีกไม่คิดว่ามันคำพูดบางอย่างของเราทำให้คนเปลี่ยนได้ขนาดนี้อะค่ะ
อยากให้ป๊ารู้ว่าป๊าเป็นคุณค่าของยามค่ะแล้วการที่ยามเห็นป๊านั่งฟังจนจบยาม ขอบคุณคุณโอขอบคุณป๊าป๊าค่ะ
สิ่งที่เราจะได้นะและที่คุณหาไม่ได้เลยจากที่อื่นใน LifeEnricher คือความสุขที่มันยังคงอยู่กับเราแม้สภาวะรอบตัวจะเป็นอย่างไร และนี่คือมูลค่าเงินล้านก็หาซื้อไม่ได้ครับ
ดังนั้นนะครับถ้าคุณอยากจะมาเรียนรู้ในการปลดล็อกศักยภาพตัวเองอยากเห็นธุรกิจตัวเองเติบโตแบบก้าวกระโดดอยากเห็นตัวเองเติบโตในหน้าที่การงานแบบก้าวกระโดดทำให้ความสัมพันธ์ชีวิตเราดีขึ้นสุขภาพจิตเราดีขึ้นเกิดความชัดเจนในตัวเองมั่นใจในตัวเองเพื่อให้คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณรักจริงๆแล้วก็ตัดสินใจครับกดคลิกลงทะเบียนตรงนี้เลยผมเองจะพาคุณไปมีประสบการณ์แบบ coaching สดครับซึ่งสิ่งนี้คุณจะไม่ได้เห็นบ่อยๆแต่ผมจะทำให้คุณเห็นเลยครับว่าในระยะเวลาอันสั้นเราสามารถปลดล็อกศักยภาพคนได้เช่นกันและถ้าคุณตัดสินใจตอนนี้ครับบอกเลยว่าราคาที่ให้เป็นราคาพิเศษที่คุ้มค่ามากๆแถมยังมีโปรพิเศษ1แถม1ด้วยครับรีบชวนเพื่อนที่คุณรักมาพัฒนาตัวเองด้วยกันครับเดี๋ยวเราเจอกันใน Self Breakthrough ครับ